คลิปนี้ผมขออนุญาตไม่ตัดต่อนะครับ เพราะความจริงเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องปรุงแต่ง มีคนถามผมเข้ามาเยอะครับ ว่าทำไมพระกริ่งรุ่นนี้ รุ่นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงยังมีคนตามเก็บเงียบๆ และราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่เวลาผ่านไปเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังแบบเจาะลึก ในฐานะคนชอบสะสม ไม่ใช่พ่อค้า ย้อนกลับไปในปีนั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถือเป็นวาระพิเศษที่ยิ่งใหญ่มากของวัดบวรนิเวศวิหาร นั่นคือวาระที่สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ทรงเจริญพระชนมายุ และครองตำแหน่งมาครบ สิบหก ปี หรือที่เราเรียกว่าโสฬสมหามงคล สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ จึงไม่ใช่แค่วัตถุมงคลธรรมดา แต่มันคือหมุดหมายของกาลเวลาที่บันทึกความรุ่งโรจน์สูงสุดของยุคสมัยเอาไว้ครับ ลองมองดูที่พระพักตร์ท่านสิครับ ความสงบ ความเย็น และรอยยิ้มที่เปี่ยมเมตตาแบบนี้ หลายท่านบอกว่าคุ้นตามาก เหมือนรุ่นปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ราวกับแกะ ซึ่งก็ไม่แปลกครับ เพราะลมหายใจของผู้สร้างสืบทอดมาจากสายเลือดเดียวกัน จากรุ่นพ่อ อาจารย์มนตรีพัฒนากูล ศิษย์เอกของอาจารย์ศิลป์พีระศรี ผู้ฝากฝีมือไว้ในตำนานปี เก้าเก้า ส่งไม้ต่อมาถึงทายาทรุ่นลูกในปี สี่แปด นี่แหละครับ ที่ผมเรียกว่ารสมือ เครื่องจักรสมัยใหม่อาจจะทำได้คมกว่านี้ เป๊ะกว่านี้ แต่เครื่องจักรใส่จิตวิญญาณแบบนี้ไม่ได้ครับ ความพลิ้วไหวของจีวร ความมีมิติของฐานบัว มันมีชีวิต และมีความนุ่มนวลที่สัมผัสได้ด้วยใจครับ เรื่องต่อมาที่โกหกกันไม่ได้ คือเนื้อหาและมวลสารครับ วงการเราเรียกสิ่งนี้ว่าการต่อเทียน เปลวไฟจากเทียนเล่มเก่าไม่เคยดับลงครับ แต่มันถูกส่งต่อมายังเทียนเล่มใหม่ ชนวนเก่าสายวัดบวรตั้งแต่สมัยสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช เรื่อยมาจนถึงพระกริ่งปวเรศ และพระกริ่งบวรรังสี ถูกหลอมรวมอยู่ในองค์นี้อย่างเข้มข้น และที่พิเศษสุดคือการรวมชนวนศักดิ์สิทธิ์จากสายระยอง นั่นคือชนวนพระกริ่งชินบัญชร ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มาร่วมอยู่ในเบ้าหลอมเดียวกัน ท่านลองสังเกตวรรณะของโลหะองค์นี้สิครับ ท่านไม่ได้เห็นสีดำคล้ำแบบโลหะผสมทั่วไป แต่ท่านกำลังเห็นประกายสีส้มอมแดง หรือที่เรียกว่าสีนาก ความสุกปลั่งแบบนี้เกิดจากการที่เนื้อนวโลหะแก่ทองคำครับ ชนวนศักดิ์สิทธิ์และทองคำที่ใส่ลงไปในพิธี มันฟ้องออกมาทางผิวพรรณครับ ว่าข้างในเข้มข้นขนาดไหน และสิ่งสุดท้ายที่ทำให้เราเล่นหากันได้อย่างสบายใจ คือความชัดเจนและเจตนาการสร้างครับ พระรุ่นนี้ผ่านพิธีมหาพุทธาภิเษกถึงสามวาระ โดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้าเป็นองค์ประธาน ในขณะที่ลูกศิษย์วัดบวรมีเป็นล้านคน แต่พระเนื้อนวโลหะชุดนี้มีเพียง หกร้อยห้าสิบห้า องค์ในโลกเท่านั้นครับ ตัวเลขนี้เมื่อนำมาบวกกัน หก บวก ห้า บวก ห้า ได้เท่ากับ สิบหก ซึ่งตรงกับโสฬสมหามงคล สิบหก ชั้นฟ้า มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่คือเจตนาที่ตั้งใจทำ มีโค้ดตอกชัดเจน มีหมายเลขกำกับทุกองค์ มีประวัติบันทึกไว้ จบ ครบ ไม่ต้องมานั่งเถียงกันวันหลัง เล่นพระยุคนี้ต้องเอาความสบายใจเป็นที่ตั้งครับ สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากไว้นิดหนึ่งครับ พระเครื่องเลือกเจ้าของเสมอ ถ้าท่านดูคลิปนี้จนจบ และรู้สึกว่าเสียงในใจท่านบอกว่าใช่ นั่นอาจจะเป็นสัญญาณครับ ว่าท่านคือคนคนนั้น คนที่มองเห็นคุณค่ามากกว่าแค่ราคาคุยครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการสะสมงานศิลป์ที่ท่านรักครับ
บทความและภาพประกอบเชิงลึกทั้งหมด เก็บไว้ในเพจ แดน-ท่าพระจันทร์ครับ